ดีครับสาระดีๆกับธงชัยบัวแย้มอีกครั้งหนึ่งครับเพื่อนๆ อีกคลิปหนึ่งแล้วกันครับเพื่อนๆธงชัยขอหัวใจรัวๆนะครับยินดีต้อนรับครับเพื่อนๆ ทำธุรกรรมอย่างไรให้ปลอดภัย สังคมทุกวันนี้ครับเราใช้โทรศัพท์เป็นหลักเลยใช่ไหมครับ เราใช้โทรศัพท์เป็นสัดส่วนมากครับอยู่ที่ไหนต้องมือต้องถือกับโทรศัพท์ มันผิดกับยุคเมื่อก่อนมากเลยครับเพื่อนๆ โทรศัพท์แทบจะไม่ค่อยได้ใช้แต่ทุกวันนี้เป็นปัจจัยที่น่าจะเป็นปัจจัยที่6แล้วนะครับเพื่อนๆ โทรศัพท์ ต้องขาดไม่ได้ครับอยู่ใกล้ตัวอยู่ข้างกายอยู่ข้างที่นอนตื่นขึ้นมามือต้องจับโทรศัพท์เลยครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นแล้วผมเอาข้อมูลดีๆมาให้เพื่อนๆว่า ทำธุรกรรมออนไลน์อย่างไรให้ปลอดภัยนะครับ ในยุคทุกวันนี้ครับเพื่อนๆต้องติดตามข่าวสารให้ทันนะครับ คลิปนี้ก็คงจะมีประโยชน์ให้เพื่อนๆไม่มากก็น้อยครับ มาดูนะครับ 1. การทำธุรกรรมให้ปลอดภัย 1. นะครับ ทำธุรกรรมต้องทำด้วยตัวเองครับเพื่อนๆอย่าให้คนอื่นไปทำนะครับ 2. เลือกร้านค้าที่น่าเชื่อถือนะครับเพื่อนๆเราเลือกร้านค้าที่น่าเชื่อถือ 3. หลีกเลี่ยงการผูกบัตรกับแอปพลิเคชันต่างๆที่ไม่น่าเชื่อถือนะครับ 4. ไม่ส่งต่อ OTP ให้คนอื่นนะครับ 5. ปรับวงเงินใช้จ่ายให้เหมาะสมครับเพื่อนๆ 6. ไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวครับเพื่อนๆ 7. ตั้งรหัสผ่านที่เดายากและไม่ใช้ซ้ำนะครับเพื่อนๆ 8. เปิดการแจ้งเตือนเงินเข้าออกของเราในโทรศัพท์ด้วยครับเพื่อนๆ นี่คือ 8 ข้อที่ผมเอามาฝากให้เพื่อนๆในการทำธุรกรรมบนโลกออนไลน์ด้วยมือถือของเราครับ ในการช้อปปิ้งสั่งของช็อปออนไลน์อย่างไรให้ปลอดภัย จากช่องทางที่เชื่อถือได้ส่ง ของจริงอุ่นใจไม่โดนโกงนะครับ สุขภาพที่ดี การใช้สินค้าที่ดีก็อยู่ที่เราเลือกนะครับเพื่อนๆต้อง ทำตัวให้ทันเหตุการณ์เพื่อนๆเราจะปลอดภัยนะครับ ฝากคลิปนี้ไว้กับเพื่อนๆลอง เตือนสติตัวเองครับอย่า หลงกลโกงของบุคคลอื่นนะครับ ต้อง ตามข่าวสารให้ทันฝากคลิปที่ดีมีประโยชน์แบบนี้กับธงชัยหัวใจรัวๆนะครับเพื่อนๆไป